สวัสดีนะคะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะหวยฮานอยวันเสาร์วันนี้สุดยอดเลยนะคะ เราลงวิดีโอให้ไม่ได้แต่เราลงใต้โพสต์นะคะใต้โพสต์ของดาวโจนส์วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะให้ ก็ยังไงก็ไปชมกันนะคะเราไม่ได้ให้หลังหวยออกนะคะแต่ว่าเราอยากมาบอกว่าแม่นมากนะคะ เราลงวิดีโอคลิปให้ดูเพราะว่ามันแม่นมากนะคะตัวนี้ ฮานอยเราก็ให้ไปตัวนี้เลยนะคะถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูนะคะใต้โพสต์นะคะ ของดาวโจรวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้เราให้ไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้เจาะให้หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะคะ มันมา นอยพิเศษเลยนะคะ นอยพิเศษมันมาเลยนะคะ นอยพิเศษมาสี่หนึ่งเก้าเลยนะคะวันนี้ข้างล่างก็ห้าหนึ่ง นะคะตอนนี้เนี่ย นอยของนอยเอ่อ นอยสองนอยธรรมดายังไม่ออกนะคะตัวนี้แค่นอยพิเศษออกแล้วที่เราทำมาเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ให้หลังหวยออกนะคะเราทำคลิปไม่ทันวันนี้วันเสาร์นะคะ ไปข้างนอกมา ทำให้ไม่ทันแต่ดีนะน้องให้มานะคะเราให้ก่อนถ้าน้องให้ อีกนะมันก็จะไม่ถูกเพราะว่าตัวนี้ฮานอยเนี่ยหวยรกแมวนำโชคของเราให้มาเพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากได้ยังไงก็ทักมาใต้โพสต์นะคะคลิปนะคะ คลิปล่าสุดนะคะเราจะให้เลยนะถามได้ว่าน้องให้มาอะไรนะคะ น้องรกแมวให้อะไรวันนี้ฮานอยเนี่ยถามได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงไม่ทันเนี่ย เราจะลงใต้คลิปนะคะบอกเลยเราอยากให้ทุกคนถูกนะคะเราอยากให้ทุกคนได้นะ ตัวนี้หน้าเฟซเราก็ลงให้นะคะแต่เราให้มาในกลุ่มตัวนี้นะคะ นะ ได้เออ เรือล่มในหนองทองจะไปไหนก็ว่านะเพราะว่า เราก็เพิ่มยอดไลค์ยอดดูยอดวิวให้กันด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อีกทางหนึ่งนะของคนทำคลิปนะคะคนทำคลิปเขาก็อยากได้ยอดวิวยอดไลค์นะคะยอดติดตามนะคะ ตัวนี้ถ้าเราได้ หนึ่งพัน คนติดตามเราก็จะไลฟ์สดให้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องเลยไม่ต้องมาคงมาเขียนนะเราไลฟ์สดสำหรับหวยรกแมวนะคะ เพราะว่าน้องให้ปุ๊บเราจะไลฟ์สดให้เลยสดๆนะคะเลขเปลี่ยนเราจะได้ไลฟ์ให้เปลี่ยนได้นะคะแต่ตัวนี้มันยังไม่ครบนะเราเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ทางนี้แหละ นะใครอยากได้ก็ทักมา คลิปล่าสุดนะ คลิปล่าสุดนะของวันที่เราลงคลิปนะล่าสุดนะคะมันก็จะมีดาวโจรวันเสาร์นะทุกวันเสาร์นะจะมีดาวโจรให้นะ ก็ทักมาได้หลังคลิปนะคะ เราก็จะ ให้เลขหลังคลิปนะคะส่งข้อความ ลงให้แต่ปกติเราเห็นเราก็จะลงให้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้ามาดูหรือเปล่านะคะต่อไปนี้ก็ใครอยากได้ก็เข้ามาดูเข้ามารับเข้ามาชมเข้ามาเอาไปได้เลยนะคะหวยรกแมวตัวนี้ไม่ชัดใช่ไหมชัดไหมคะ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้าเนี่ยเราให้ไปใต้คลิปนะคะล่าสุดของดาวโจรวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะลองไปดูกัน นะคะเราให้เวลาเท่าไหร่นะคะดูกันได้นะคะ ตัวนี้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามที่คอมเมนต์ที่ เราจะปรับปรุงให้ดีที่สุดนะคะตอนนี้เรากำลังจะดูนะคะว่าเราจะทำตรงไหนให้มันง่ายที่สุด เพราะว่า เน็ตมันช้านะคะเราอัปโหลดลงเนี่ยช้ามากทำเสร็จเรียบร้อยอัปโหลด ไม่มานะไม่ได้บางทีก็พลาดไปนะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้มันได้ มันต้องไลฟ์สดนะตัวเนี้ยเพราะหวยพวกนี้มันต้องไลฟ์สด ทำไลฟ์สดมันไม่ทันนอกจากจะเป็นสถิติของหวยนะ เราถึงจะทันให้ทุกคนเข้ามาดูได้หนึ่งอาทิตย์แล้วทำให้นะคะ สถิติหวยฮานอยสถิติหวยดาวโจรสถิติหวยนิเคอินะ นะคะเราทำลงให้นะคะ นะคะอย่าลืมอย่าลืมชมนะคะวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะเราจะมีไลฟ์สดของหวยทูบนะคะหวยทูบเนี่ยเราจะขอรกแมวเราจะขอไอ้ไข่นะคะให้นะคะ เราจะขอให้กันนะคะบางทีเราก็ มีเวลาเราจะทำหวยนิเคอินะคะ ด้วยนิโคอิแม่นนะคะขอ ไอ้ไข่แม่นมากนะคะตอนนี้ยังไม่มีเวลานะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามนะคะใครดูคลิปนี้ให้จบเนี่ยเราก็ขอบพระคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ หวยฮานอยวันนี้เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด หกสิบสามนะคะตัวนี้นะคะ นะคะเราไม่ได้มั่วนิ่มนะคะ ชมกันได้นะคะดูได้ เราให้กันไปแล้วนะคะ แต่แต่ไม่แน่นะคะอาจจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูยังไงขออภัยนะคะ นะเราทำคลิปมาบอกกันนะคะ ตัวนี้ก็มาลุ้นหวยนอยสองคือนอยธรรมดานะคะกำลังจะออกนะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด นะคะตอนนี้นะ หวยนอยธรรมดายังไม่ออกนะคะก็ปิดลับไป นอยสองปิดรับอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ แต่ว่ายังไม่ออก เดี๋ยวเราจะลงคลิปไว้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้ง ขอบพระคุณมากๆ บ๊ายบาย